ศาลาสิบสาม ไม่รู้ว่าผี เป็นเรื่องราวของป้าท่านหนึ่ง ชื่อว่าป้าสมใจ ซึ่งผมได้มีโอกาสฟังเรื่องในวัยเด็กที่ป้าเล่าย้อนให้ฟัง เมื่อตอนที่ผมยังเป็นพนักงานจัดเรียงสินค้า อยู่ที่ร้านสะดวกซื้อของปั๊มแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น และป้าสมใจ ก็เป็นแม่บ้านทำความสะอาดห้องน้ำปั๊ม แค่ป้าเกินพูดมาว่า ตอนนั้นไม่รู้เลยซ้ำว่าที่เจอคือดวงวิญญาณ ก็ทำให้คนอย่างผม ที่ไม่ชอบเรื่องผีอย่างมาก อยากฟังเสียแล้วหรือครับ วันหนึ่งที่ผมเข้ากะดึก ผมวิ่งสวนทางกับป้าสมใจ เข้าออกห้องน้ำเป็นว่าเล่น ประมาณเจ็ดรอบเห็นจะได้ เนื่องจากมีอาการท้องร่วง และเดาว่าคงเป็นยำมะม่วง จากร้านลุงต่อ ที่ขายอยู่ในปั๊มที่ทำให้ผมถ่ายไม่หยุด ผมขอพูดให้ฟังก่อน ปั๊มนี้เป็นปั๊มหลัก มีร้านขายอาหารทั่วไป เช่นลูกชิ้นย่างไส้กรอก ของฝากประจำจังหวัด ไอศกรีม และร้านผลไม้ลุงต่อ ซึ่งเป็นร้านเดียวในปั๊มที่เปิดดึกที่สุด ร้านผลไม้ของลุงต่อ เป็นลักษณะซุ้ม อยู่ฝั่งติดกับที่จอดรถเลย โดยจะหันหน้าร้านตรงกับร้านของฝาก ผมมักจะอุดหนุนลุงแกอยู่เป็นประจำ ส่วนป้าสมใจ ค่อนข้างซี้กับลุง ผมได้ยินมาว่าทั้งคู่ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งอายุมากแล้ว ก็ยังโลกกลม ได้มาทำงานอยู่ที่เดียวกันอีก และตามจริงวันนี้ ผมต้องเลิกงานห้าทุ่ม แต่ผู้จัดการร้านเห็นผมอาการไม่สู้ดีนัก วิ่งเข้าออกห้องน้ำไม่หยุด เลยอนุญาตให้กลับบ้านก่อนเวลาได้ ผมจึงโทรบอกบี แฟนสาวของผม ว่าเลิกสี่ทุ่ม แต่แฟนบอกว่าเธอยังไม่เลิกงาน อีกหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ถึงจะไปรับได้ ให้ผมอดทนไปก่อน สรุปคือคืนนั้น ผมต้องกลับบ้านเวลาเดิม ในขณะที่ผมนั่งรอแฟนอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ ก็เป็นเวลาเดียวกันกับป้าสมใจเลิกงาน ป้าแกจึงเดินมาถามอาการด้วยความเป็นห่วง จากนั้นจึงเดินไปนั่งเก้าอี้หน้าร้านลุงต่อ ทั้งสองพูดคุยกันอย่างเช่นเคยทุกครั้ง ลุงต่อคงกลัวผมเหงา จึงหยิบเก้าอี้มาวางไว้หน้าร้านอีกตัว แล้วเรียกให้ผมมานั่ง เฮ้ยหนุ่ม เอ็งมากินน้ำมะพร้าวก่อนนี่มา ลุงต่อตะโกน พร้อมกวักมือพลางขอเก้าอี้พลาสติกสีแดงหน้าร้าน เมื่อผมไปถึง ก็ยื่นน้ำมะพร้าวให้ดื่มหนึ่งลูก ลุงบอกว่าจะบรรเทาอาการขาดน้ำจากท้องเสียได้ ผมไหว้ขอบคุณลุง จากนั้นเราสามคนก็คุยกันไปเรื่อยๆอยู่ดีๆ ลุงต่อก็สะกิดที่ไหล่ ถามว่าตอนเด็กผมเคยเจอผีหรือเปล่า ส่วนป้าสมใจ เจอมาตั้งแต่เด็ก ป้ามีเซนส์เลยครับ ผมก็เพิ่งรู้ ป้าเห็นผมกลัวจึงหัวเราะชอบใจ แล้วบอกไม่ได้มีเซนส์ ที่เห็นผี ก็แค่ช่วงวัยเด็ก คือตอนที่อยู่อนุบาลสาม กับช่วงปหนึ่ง ที่แรกผมไม่ได้อยากฟังเรื่องทำนองนี้เลย เพราะอยู่หอพักที่ใกล้กับวัด ดังนั้นผมจึงไม่ค่อยชอบดูหนังผี หรือฟังประสบการณ์หลอนของใคร แต่ถ้าเป็นบีแฟนผมก็ว่าไปอย่าง รายนั้นชอบฟังศาลาสิบสามมาก แต่เมื่อนานที จะได้ฟังเรื่องจากผู้ใหญ่ ผมเลยขอให้ป้าสม ช่วยเล่าให้ฟัง เพราะตั้งใจจะเอาไปเล่าให้แฟนฟังที่หอพักต่อ เรื่องเกิดขึ้นตอนที่ป้ายังเป็นเด็ก เป็นช่วงเวลาสั้นๆครั้งแรกเลยคือวัยห้าขวบ เกิดขึ้นที่บ้าน ก่อนอื่นขออธิบายลักษณะบ้านให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ บ้านตามชนบททั่วไป ไม่มีรั้ว เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง ด้านล่างเอาไว้เลี้ยงไก่ ข้างบ้านมีต้นมะขามเทศ หลังบ้านเป็นดงกล้วยที่ปลูกไว้ ตอนนั้นพ่อกับแม่ของพระสม ได้โต๊ะเครื่องแป้งมาใหม่ เป็นไม้สักที่เป็นกระจก แกะสลักลายดอกพิกุล หลายคนคงคิดภาพตามออก เอามาไว้ที่บ้านแค่ไม่กี่วัน ก็เกิดเรื่อง ขณะที่ป้ากำลังหยอกเจ้าแมว ที่เก็บมาจากวัด มันก็วิ่งหนีป้าไปทั่ว เดินสำรวจไปตามประสาแมวน้อย ที่เพิ่งออกมาอยู่ใหม่ๆแต่จู่ๆแมวก็เดินไปหยุดที่โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วส่งเสียงขู่ ให้คิดภาพตามนะครับ เหมือนแมวเวลามันกัดกันแบบนั้นเลย เป็นแบบนี้หลายรอบมาก มันมักจะจ้อง แล้วร้องขู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง ป้าอยากหยอกแมวต่อ จึงเดินไปดูว่าในกระจกว่าแมวมันขู่อะไร ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงผมยาว ใส่สบายสีเขียว สะท้อนอยู่ในกระจก กำลังยืนฉีกยิ้มกว้างให้ พอป้าหันไปมอง ตรงตู้ไม้จันที่มันตั้งอยู่ตรงข้ามกันกับโต๊ะนั้น ปรากฏว่าไม่เห็นใคร แต่ในกระจก ผู้หญิงคนนั้นยังคงยืนยิ้มอยู่ ก็เลยอุ้มแมวไปพูดกับแม่เรื่องนี้ แต่แม่คิดว่าป้าเล่นกับแมวเฉยๆแต่เมื่อถึงเวลาต้องรีดชุดนักเรียน แม่จึงเดินไปเปิดตู้ไม้จัน เพื่อเอาชุดลูกสาวออกมารีด ทำให้แม่มีอาการตกใจมาก จากนั้นก็รีบอุ้มป้าสมใจ ที่กำลังอุ้มแมวอยู่วิ่งลงจากบ้านอย่างทุลักทุเล รุ่งขึ้นจึงให้พ่อเอาโต๊ะเครื่องแป้งนี้ ไปไว้นอกบ้านตรงต้นมะขามเทศ พอรุ่งเช้าวันถัดมา โต๊ะเครื่องแป้ง ดันถูกย้ายมาอยู่ตรงทางขึ้นบันได แม่เถียงกับพ่อ เพราะเข้าใจว่าพ่อแกล้งให้กลัว พ่อกลับยืนการว่าไม่ได้ทำจากนั้นพ่อได้ย้ายโต๊ะเครื่องแป้ง ไปที่ใต้ต้นมะขามอีกครั้ง พร้อมทั้งผูกเชือกติดไว้ที่ต้นมะขามด้วยเลย ตกดึกทั้งคู่พากันมาแอบดู และเห็นจะๆว่าโต๊ะเครื่องแป้งนั้น ไม่ได้อยู่ตรงต้นมะขามแล้ว แต่ถูกย้ายไปอยู่ตรงต้นกล้วยหลังบ้านแทน ทั้งที่ผูกเชือกเอาไว้แน่นหนา ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแก้เชือก แต่เห็นว่ามีบางอย่าง กำลังกึ่งลากกึ่งยก เอาไปไว้ตรงบริเวณดงกล้วยหลังบ้าน ตอนนั้นแม่เป็นลมไปเลย พอรุ่งเช้า ก็ปรึกษากับพ่อว่าจะเอายังไงต่อ เพราะแม่ฝันว่าผู้หญิงคนนั้น บอกให้ตั้งศาลให้ตรงดงต้นกล้วยหลังบ้าน และให้เอาโต๊ะเครื่องแป้ง ไปไว้บนบ้านที่เดิม เพราะไม่อยากให้มันสกปรก ถ้าทำตามคำขอ ก็จะให้มีโชคมีลาภ จึงทำตามที่ขอ จากนั้นเป็นปีๆแม่ไม่เคยถูกหวยเลย แต่ก็ไม่เคยคิดจะพังศาลทิ้ง เพราะกลัวอาถรรพ์ ด้วยความที่ป้ายังเด็กมาก ไม่เคยรู้เลยว่าพ่อแม่กำลังเผชิญกับอะไรอยู่ ดังนั้นเมื่อไม่กลัว ป้าจึงมักไปเดินเล่นอยู่แถวดงกล้วยอยู่บ่อยๆวันหนึ่งพี่สาวของป้า ใช้ให้เขาไปตัดก้านกล้วยออกมา ป้าสมใจอยากเล่น ก็รีบทำตามอย่างว่าง่าย แต่เมื่อเงื้อมือไปตัดก้านกล้วยลงฉับ ที่ปรากฏตรงหน้า ในช่วงกลางวันแสกๆก็คือ ผู้หญิงใส่สบายสีเขียว คนเดิมกันในกระจกวันนั้น ยืนอยู่หน้าศาล หนูจ้ะ หนูสมใจ ไปบอกแม่ที ให้ซื้อเลขรถพ่วง หลังจากได้ฟัง ป้าสมใจจึงอยากพูดตอบกลับไปว่า จะรีบบอกให้นะคะ ผู้หญิงคนนั้น ก็ฉีกยิ้มส่งให้ คล้ายว่าเธอเอ็นดูเด็ก ป้าบอกว่าเธอสวยมาก ตอนที่เห็นไม่เคยรู้เลยว่าเธอเป็นผี ด้วยความที่ยังเด็กมาก บวกกับที่บ้านไม่มีทีวีให้ดู ละครผีก็ไม่เคยดู ก็ไม่รู้จะจินตนาการว่า ผีต่างจากคนธรรมดายังไง เมื่อแม่ได้ฟังคำที่ลูกสาวบอก หลายวันถัดมาเป็นวันหวยออก ปรากฏว่าแม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สอง จำนวนสี่ใบ ได้ไปเกือบสี่แสน ตอนนั้นป้าสมใจก็ยังไม่รู้ ว่าพ่อแม่กระโดดดีอกดีใจเรื่องอะไร แม่ไปเอาโต๊ะเครื่องแป้งมาจากไหน ทำไมถึงมีสบายสีเขียวติดมาด้วยล่ะครับป้า ผมถาม ป้าสมใจจึงเล่าให้ฟังว่า เมื่อป้าเริ่มโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น แม่เล่าให้ฟัง ที่ป้าเจอในตอนอนุบาลคือวิญญาณผีสาวโบราณ ที่ติดตามมากับโต๊ะเครื่องแป้ง มาถามว่าได้มาจากไหน ตอนนั้นขับผ่านจุดที่มักมีคนเอาศาลและรูปปั้นมาทิ้ง เห็นว่าโต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้สวยดี บนโต๊ะมีรูปปั้นหญิงสาวชุดสบายสีเขียว แม่คุยกับพ่อเอากลับบ้าน เพราะมันเป็นไม้สัก ทรงโบราณ ตัดสินใจเอามา แต่ไม่ได้เอารูปปั้นมาด้วย ไปรู้ตามมาได้ยังไง ผมก็อึ้งไปเลย และก็รีบถามต่อว่าทุกวันนี้โต๊ะเครื่องแป้งยังอยู่หรือเปล่า ป้าก็บอกว่าหลังจากพ่อแม่เสียชีวิต บ้านหลังนี้ยังอยู่ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม ยกเว้นโต๊ะเครื่องแป้ง เพราะเดือนที่แล้วฝันว่า หญิงสบายเขียวมาพูดบอกในฝันว่า ถ้าไม่กลับมาดูแลศาล ไม่ทำความสะอาดบ้าน ฉันจะไม่อยู่ด้วยแล้ว ฉันก็เหงาเป็น ในฝันป้าตอบไปว่า มาทำงานในเมือง คงอีกนานถึงจะได้กลับ ผู้หญิงคนนั้น จึงลากโต๊ะเครื่องแป้งลงจากบ้าน แล้วเดินออกไปจากบริเวณบ้าน ไปอยู่ตรงแถวๆที่มีคนมักเอาศาลมาทิ้ง ตื่นมาขนลุกมา ล่าสุดพี่สาวของป้า กลับไปที่บ้านหลังนั้น โทรมาถามป้าว่า กลับเอาโต๊ะเครื่องแป้งไปด้วยหรือ ป้าสมใจจึงบอกให้พี่สาว ขับรถไปยังจุดที่มีคนเอาศาลมาทิ้ง ปรากฏว่าโต๊ะเครื่องแป้งนั้น ไปตั้งอยู่ตรงนั้นจริงๆเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาคาใจ แต่เชื่อว่าคงไม่ใช่ฝีมือของผู้หัวขโมยหรอก เรื่องแรกผ่านไป ถัดมาคือหลังจากที่ป้าสมใจอายุเจ็ดขวบ เป็นช่วงที่เรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง ก็พอรู้เรื่องขึ้นมาหน่อย วันนั้นคือ ต้องแบกนมโรงเรียนกลับบ้าน สมัยนั้นป้าบอกว่า ยังเป็นถุงนมอยู่นะครับ ในระหว่างที่รอพ่อขี่รถพ่วงมารับ ดันปวดชิงช่อง จึงได้บอกกับพี่สาวตัวเองว่า เฝ้านมไว้นะ จะไปเข้าห้องน้ำก่อน แต่ตอนนั้นด้วยความที่เด็กทยอยกลับบ้านกันจนเกือบหมด ทำให้บรรยากาศในโรงเรียน ออกจะวังเวงเหมือนโรงเรียนร้างไปเลย อธิบายให้ฟังสักนิดแล้วกันนะครับ ป้าบอกว่าห้องน้ำมีอยู่สี่ห้อง เป็นโถส้วมซึมทั้งหมด พอเข้ามา ก็เห็นว่าว่างทุกห้อง จึงเลือกห้องสุดท้าย ระหว่างนั้นรู้สึกว่ามีคนมารอต่อเพื่อจะเข้าห้องน้ำเดียวกับป้า เพราะป้าคงไปมองที่ร่องประตูห้องน้ำที่มันยกสูง สังเกตเห็นรองเท้านักเรียนหญิง ยืนอยู่หน้าห้องน้ำ ทีนี้จากแค่จะปัสสาวะ แกก็รู้สึกว่าอยากถ่ายหนักขึ้นมา เพราะกดดันทีไร ก็เป็นแบบนี้ทุกที จึงตะโกนบอกคนที่ยืนรอไปว่า อีกนานเลย เธอไปเข้าห้องอื่นก่อนได้ไหม ตอนนั้นมีเสียงเคาะที่ประตูดังมากสามที จนทำให้อาการปวดหนัก หายไปเลยเพราะตกใจ ตอนนั้นไม่เข้าใจว่าจะเคาะทำไม ในเมื่อก็บอกไปแล้ว พอเปิดประตูห้องน้ำออกมาดูเท่านั้นแหละ ก็เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ อยู่ในสภาพศีรษะเปียกโชกไปด้วยน้ำ ก้มหน้าก้มตา สังเกตว่าไม่ได้เคาะแค่ห้องป้าห้องเดียว แต่เดินเคาะไปทุกห้องเลย ตอนนั้นป้าก็เข้าใจ คงไล่เช็คว่าห้องไหนประตูจะปิดสนิทได้ ด้วยความที่โรงเรียนอยู่ในแถบชนบท ห้องน้ำนอกจากจะมีรูจากประตูไม้ ที่ผุพังตามกาลเวลาแล้ว ก่อนประตูก็ยังเสื่อม บางทีก็ไหลตกลงมาเองด้วย หรือหนักหน่อย บางห้องสนิมกิน ทำให้เปิดกลอนออกไม่ได้ ต้องตะโกนเรียกให้เพื่อนที่มาด้วย ช่วยไปตามครูมาเปิดให้ ป้ารีบเดินออกมา แล้วแสดงความมีน้ำใจ ตะโกนถามเด็กคนนั้นออกไป เธอ จะให้เรารอเป็นเพื่อนหรือเปล่า แต่ดันมีเสียงตบกลับมาว่า ไปอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่าล่ะ ป้าไม่เข้าใจ แต่ก็สงสัย จึงเดินเข้าไปถามว่าหมายความว่าอะไร แต่เมื่อเดินเข้าไป กลับไม่พบเธอคนนั้นแล้ว ป้าจึงรีบวิ่งไปหาพี่สาว ทั้งที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เจอคืออะไร เมื่อผมได้ฟังก็ขนลุก และเดาว่าผู้หญิงคนนั้น คงตายคาห้องน้ำที่หัวเปียก ก็คงเป็นเพราะตอนตาย หัวจมลงไปในถังน้ำละมั้ง โรงเรียนคงปิดข่าวเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้ป้ายังเห็นผีอยู่หรือเปล่า ป้าบอกว่าไม่ได้เห็นมานานแล้ว จนกระทั่งวันนี้ ป้าหมายความว่ายังไงครับ ก่อนที่ป้าจะบอก แกถามว่าเชื่อเรื่องที่ป้าเล่าหรือเปล่า ผมตอบกลับว่าเชื่อ เพราะเคยได้ยินว่า เด็กยังมีจิตบริสุทธิ์อยู่ ไม่แปลกที่จะเห็น แล้วถ้าป้าจะบอกว่า ลุงต้อไม่ใช่คน เองจะเชื่อป้าหรือเปล่า ผมถึงกับหัวเราะมา จากนั้นได้ยินเสียงบีบแตรรถมอเตอร์ไซค์ของแฟน ขับมาจอดและเปิดไฟสูงแยงตาผมมาเลย ในขณะที่ลุงต่อลุกจากเก้าอี้ เดินเข้าไปในร้าน เปิดไฟสูงใส่ทำไม ดับเครื่องก่อน คุยกับลุงป้ายังไม่จบเลย บีไม่ตอบ หลังจากนั้นบี ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดยังจุดเติมน้ำมัน ผมเข้าใจว่าคงไปเติมน้ำมันก่อนละมั้ง แต่เมื่อมองตามไป ผมไม่เห็นว่าบีจะลงจากรถ ตอนนั้นบีทำตัวแปลกๆเหมือนร้องขอให้เด็กปั๊มช่วยอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ผมตกใจนั้น เป็นเพราะเธอชี้มาทางผมอย่างลุกลี้ลุกลน สักพักเด็กปั๊มทั้งสองคน ก็พยายามเดินตรงมาที่ผมนั่งอยู่ พยายามชะโงกหน้ามองเข้ามาในร้านขายผลไม้ ผมที่คุยอยู่กับป้า ได้หันมาถามป้าว่าเด็กปั๊มสงสัยอะไร ป้าไม่ตอบ เอาแต่ทำหน้านิ่ง เมื่อผมมองเข้าไปในร้าน ปรากฏว่าลุงต่อหายไปไหนแล้วไม่รู้ ผมจึงเรียกลุงต่อ เห็นว่าลุงต่อแก่ ค่อยๆโผล่หัวขึ้นมาเหนือตู้ผลไม้ ผมเห็นแค่ช่วงหัวกับตา แต่ต่ำลงจากนั้นผมไม่เห็น ผมก็แปลกใจ อ้าว แล้วทำไมลุงไม่เดินออกมา สักพักบีก็โทรเข้ามาหาผม พอผมรับสายบีก็บอกว่า พี่ยังไม่ต้องถามอะไรหนู พี่กับป้าสมใจ รีบเดินมาหาหนูก่อน บีกำชับมาให้ผมมองเข้าไปในร้านผลไม้อีก ผมก็ทำตามที่บอก ขณะที่เดินไปพร้อมป้า ใกล้จะถึงตัวแฟน ผมรู้สึกว่ากระเป๋าตังค์หาย จึงรีบวิ่งกลับไปตรงที่ตัวเองนั่ง ตอนนั้นในใจผมคิดว่า แฟนกับเด็กปั๊มต้องมองเห็นอะไรที่น่ากลัวในร้านผลไม้ ผมจึงรีบวิ่งไปบอกลุงต่อให้วิ่งออกมาด้วย พร้อมกับก้มหยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมา และตะโกนเรียกลุงต่อ ให้แกเดินออกมาจากร้าน ลุง ลุงต่อครับ ออกมาจากร้านก่อน ลุงต่อทำตามที่ผมบอก ผมมองตามยังไม่ละสายตา ผมเห็นว่าลุง เดินออกมาจากซุ้มร้านจริงๆแต่แกหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย นาทีนั้น ทำให้ผมกระจ่างว่าลุงต่อ เป็นผีอย่างที่ป้าสมใจพูดให้ฟังจริงๆผมกลัวมาก รีบวิ่งไปหาทุกคน แต่คนที่สติแตกก็คือแฟนผม บีละล่ำละลักออกมาว่า ลุงต้อตายไปแล้ว เด็กปั๊มรู้อยู่ก่อนแล้ว ว่าลุงต้อแกเสียไปได้เจ็ดวัน เพราะเด็กปั๊มกับคนขายของตรงนั้น คุยกันตั้งแต่บ่าย หลังจากภรรยาลุง ขับรถกระบะมาขนของในร้านกลับ ได้แจ้งข่าวว่าลุงต่อ จากไปพอกลับบ้านเกิด ช่วงที่พายเรือไปบึงบัว แกไปนั่งกับลูกสาวเพียงสองคน แล้วพลัดตกน้ำจมน้ำขณะเก็บบัวให้ลูก คาดว่าขาของลุงต่อ คงไปพันกับสายบัว ลูกสาวก็ว่ายน้ำไม่เป็น ได้แต่ตะโกนให้คนแถวนั้นช่วย แต่ก็สายไปแล้ว ป้าสมใจพูดแทรก ว่าแกเป็นอีกคน ที่เข้ากะดึก จึงไม่รู้ว่าลุงต่อเสียชีวิตไปแล้ว เพราะตอนคุยกันก็ปกติทุกอย่าง กระทั่งตอนเล่าเรื่องในวัยเด็กให้ผมฟัง จนจบเรื่องที่สอง เริ่มเอะใจตอนสบตากับลุงต่อไกลๆในตาของลุงไม่มีแวว ป้าจึงพิสูจน์ด้วยการมองไปร้านขายของฝาก ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับที่เรานั่ง ทำให้รู้ว่าลุงต้อไม่ใช่คน เพราะในกระจกร้าน เห็นแค่เพียงป้ากับผมสองคน จากนั้นลุงต้อคงมองตามป้าไป แล้วคงเริ่มรู้ตัวว่าตายแล้ว จึงเดินหลบเข้าไปในร้าน กลัวว่าผมกับป้าจะกลัว แล้วแฟนผมก็เฉลยบางว่า เห็นจะๆเลยว่าลุงต้อที่นั่งอยู่หน้าร้าน ตัวบวมอืดแทบจำไม่ได้ จึงเปิดไฟสูงส่องดู ทำให้ตกใจแทบช็อก รีบขับรถไปหาเด็กปั๊ม ขอร้องให้ช่วยดู และตามผมให้หน่อย หลังจากวันนั้น ป้าสมใจได้ขอย้ายไปทำงานที่ปั๊มสาขาอื่น และเรื่องนี้ ทำให้ผมกับแฟนผวาไปถึงสามเดือนเลยครับ แต่ไม่นาน ผมก็ได้งานใหม่ ไม่ต้องมาทนระแวง ตอนเดินผ่านร้านผลไม้ลุงต้อยเลยครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป